สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ วันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบ จะมาพูดถึงเรื่องมารยาทในการใช้รถไฟในญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใครพอพูดถึงแล้วใครๆก็ก็ร้องอ๋อนะคะ แต่ว่าทำตามได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากสังคมที่อื่นนะคะ แล้วก็เป็นเป็นเอกลักษณ์ดีนะคะใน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 การใช้รถไฟในญี่ปุ่น ในสถานีรถไฟหรือว่าในชานชาลาหรือว่าในตัวรถไฟเองก็ตามเนี่ย ที่ญี่ปุ่นมันแน่นถึงแน่นมากนะคะในเวลาเร่งด่วนแล้วก็มันก็อาจจะมีอันตรายก็ได้นะคะจากการที่มีผู้คนมากมายไปใช้นะคะแล้วก็ ผู้เดินทางโดยรถไฟเนี่ยก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะเดินทางด้วย ความปลอดภัยและ การตรงต่อเวลานะคะซึ่งจะมีอะไรมาขัดขวางหรือจะมีอะไรมา interrupt การเดินทางหรือว่าทำให้ช้าลงเนี่ย คนญี่ปุ่นเองจะรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่ คนอื่นไม่น่าจะมาละเมิดสิทธิ์ของเขาอย่างนั้นนะคะ ถึงขนาดที่ว่าการเลทของรถไฟในแต่ละวันเนี่ยถ้าถ้าสถานีไหนใดก็ตามหรือขบวนใดก็ตาม รถไฟเกิดเลทขึ้นมานะ ในในในช่วงเวลาใดก็ตามเนี่ย ทางสถานีเนี่ย มีมีมาตรการในการออก ออกตั๋วหรือออกออกเอกสารให้นะคะว่ารถไฟเนี่ยสายกี่นาทีกี่นาทีก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้ตัวเนี้ยไปเป็นตัวหลักฐานในการที่ สมมติอย่างจะเข้างานช้ากว่าปกติหรือกว่ากว่าที่กำหนด เกินกว่าที่ระเบียบของบริษัทจะกำหนดไว้เนี่ย ตัวนี้ก็ไปเป็นตัวหลักฐานได้ว่ามันเกิดความล่าช้าจากจากสิ่งที่ไม่คาดคิดจริงๆไม่ใช่เกิดจากตัวผู้โดยสารเองนะคะ ทีนี้ในการที่จะเกิดอะไรก็ตามขึ้นในสถานีรถไฟหรือการใช้รถไฟเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนพยายามจะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เพื่อที่จะลด การกระทบกระทั่งกัน ระหว่าง นักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ค่อยรู้มาตรฐานหรือ มารยาทในการที่ ใช้ สถานีใช้ ชานชาลาใช้รถไฟเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขามีกติกาอะไรกันบ้างเนี่ย ทางเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์แนะนำการท่องเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะคะได้แนะนำไว้นะคะก็จะแบ่งออกมาเป็น หลายๆหมวดด้วยกันค่ะหมวดแรกก็เริ่มจากในตัวสถานีเองนะคะเขามีมารยาทอะไรที่ควรจะต้องปฏิบัติตามบ้างนะคะ ตัวเนี้ย มารยาทอันแรกเนี่ยก็คือว่าบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะต้องเดินทางด้วย ด้วยการที่มีสัมภาระเยอะถูกไหมคะแล้วก็บางทีการลากสัมภาระพรุงพรังหรือว่าการวางสัมภาระที่มันเกะกะ ทางเดินเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยนะคะบางทีเราเรานักท่องเที่ยวเราไม่รู้ว่าเรานึกว่ามันเป็นที่สาธารณะเราจะยืนตรงไหนแบบเกาะกลุ่มกันเพื่อที่จะอาจจะประชุมกันเรื่องการเดินทางจะคุยกันหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ควรจะต้องหลบเข้ามุมให้มันเป็นที่เรียบร้อยไม่เกะกะทางเดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งตัวในสถานีเองหรือไม่หรือก็ในตัวชานชาลาด้วยนะคะก็ต้องทำเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ห้ามห้ามขวางทางเดินเด็ดขาดนะคะ ถ้ากระเป๋า เยอะนะคะควรจะเอาไว้ใกล้ๆตัวแล้วก็ควรจะ กองเก็บกองไว้รวมกันแล้วก็ให้ชิดไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ข้อที่สองคือในการใช้ รถไฟนะคะ เวลาที่ เดินผ่านไอ้เครื่องตรวจตั๋วค่ะนะคะหรือว่าหรือว่าจะกำลังสิ้นสุดทางเลื่อนของบันไดเลื่อนเนี่ย พยายามคิดล่วงหน้า นะคะแล้วก็ เอ่อ แล้วก็ อย่าหยุดคือหยุดกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าหยุดกระทันหันในการที่เวลาที่มันเป็นโฟลว์ของการเดินไปเรื่อยๆแล้วหยุดเนี่ยทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยหยุดกันเป็นขบวนเลยอันเนี้ย มันจะทำให้เอ่อโฟลว์ของการเดินทางในสถานีเนี่ยมัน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 เกิดความล่าช้าก็ได้ คือเอ่อเนื่องจากอย่างที่บอกแล้วว่าเวลาเร่งด่วนของญี่ปุ่นเนี่ยคนมันก็เยอะนะคะแล้วก็ ทุกคนเนี่ยเร่งรีบหมดนะคะทุกคนก็สนใจแต่เรื่องของตัวเองเพราะฉะนั้น ใน นักเดินทางหรือว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็บางทีหาตั๋วไม่เจอบ้างบางทีไปไปไปควานหาตั๋วกันตรงไอ้ตรงเครื่องตรวจตั๋วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หยุดชะงักแล้วก็ ทำให้แถวยาวอันเนี้ยถ้าเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณควรจะหลบออกไปเลยออกจากแถวไปเลยค่ะนะคะคุณไปต่อแถวใหม่มานะคะเพราะว่าตัวเนี้ย มันทำให้ เสียกระบวนของของคนที่ตามมาข้างหลังนะคะโฟลว์ข้างหลังเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงไปหมดนะคะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยคุณจะโดนกดดันมากๆเพราะว่าเขาจะมองคุณด้วยสายตาที่ตำหนิสุดๆนะคะตั๋วต้องพร้อมค่ะแล้วก็อย่าหยุดกระทันหันหยุดแล้วก็แบบเหมือนกับชะงักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาไม่มาสนใจอะค่ะว่าเราเกิดอะไรที่มันผิดปกติขึ้นหรือเปล่านะคะเขาสนใจแต่ว่าเขาต้องการจะเดินผ่านไอ้ที่ตรวจตั๋วเนี่ยไปอย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนี้ ในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย ป้ายบอกทางเนี่ยต้องต้องต้องดูให้ไวนะคะสังเกตดูด้วยว่าป้ายบอกทางต่างๆมันจะมีอยู่ทั่วไปหมดไม่ว่าจะเป็นที่พื้นสถานีที่ชานชาลาหรือป้ายบอกตาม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 ด้านข้างบางทีป้ายก็จะห้อยมาจากด้านบนตรงเหนือศีรษะนะคะ ดูให้ดีๆว่าลูกศรชี้ไปทางไหนนะคะ อย่า อย่าติดโทรศัพท์มากจนเกินไปปัจจุบันนี้ก็จะมีปัญหาว่าแต่ละคนชอบเดินก้มหน้าดูโทรศัพท์แต่ไม่ดูไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูสัญญาณไม่ดูไม่ดูสัญลักษณ์หรือป้ายบอกทางทำให้เดินและขวาง ขวางคนอื่นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทันระวังตัวนี้ค่ะนอกจากจะบล็อก การโฟลว์ของของของ เส้นทางเดินในสถานีแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะเมื่อสักสองเมื่อเมื่อสักไม่นานไม่ไม่กี่ปีมานี้ค่ะมันจะมีกฎขึ้นมากฎหนึ่งมีกติกาขึ้นมากติกาหนึ่งว่า ห้ามเดินบน บนบนบนบันไดเลื่อนนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย กฎนี้มันก็ก็ไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างจริงจังมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เป็น rush hour ต่างๆเนี่ย ห้ามไม่ค่อยได้คนก็จะแบบเดินบนบันไดเลื่อนนะคะหมายถึงว่าเวลาที่หมายถึงว่า รีบมากแล้วจนกระทั่งรอให้บันไดเลื่อนมันเลื่อนไปตามปกติของมันไม่ได้นะคะต้องเดินลงไปด้วยเดินขั้นบันไดลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินเดินขึ้นเดินลงบันไดเลื่อนนะคะตัวนี้ก็จะเจอบ่อยๆในในในสถานีรถไฟของญี่ปุ่นนะคะ เอ่อถ้า เรายืนบนบันไดเลื่อนมันจะมีกติกาคุณต้องดูป้ายด้วยนะคะว่าเมืองนั้นๆเนี่ย เขาให้ยืนชิดซ้ายหรือให้ยืนชิดขวาแต่ละเมืองหรือแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจะยืนชิดซ้ายนะคะชิดซ้ายของบันไดเลื่อน นะคะมีเมืองเมืองเดียวที่จะมีเมืองเมืองนึงที่จะแปลกกว่าที่อื่นคือโอซาก้า นะคะผู้คนเขาจะยืนชิดขวาแล้วคนที่จะเดินเนี่ยก็เดินแซงซ้ายไป นะคะ คือถ้าใครยืนอยู่เฉยๆก็คือก็จะจะจะรอ รอจังหวะของบันไดเลื่อนให้มันเลื่อนไปตามปกติของมันนะคะใครรีบก็แซงแซงซ้ายไปในโอซาก้านะคะแต่ถ้าเป็นเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่โอซาก้าโดยมากก็จะยืนชิดซ้ายคนที่รีบก็จะเดินแซงขวาขึ้นไป อย่าอย่าบล็อกทางเขาหรือไม่ก็สังเกตดีๆค่ะ ทางป้ายมันจะบอกเองว่าลูกศรขึ้นลง ลูกศรขึ้นลูกศรเนี่ยจะบอกว่าให้ให้ยืนชิดซ้ายหรือยืนชิดขวาก็อ่านเอานะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมีผลว่าถ้าสมมติคนที่เขารีบเนี่ยแล้วเขามาเจอคนที่ยืนบล็อกไปบล็อกมาในแต่ละขั้นเนี่ยมันทำให้ traffic ของเขาไม่ flow นะคะก็เป็นการเสียมารยาท ในการใช้ สถานที่สาธารณะร่วมกันนะคะ แล้วก็เวลาที่ที่คนยืนต่อแถว นะคะอันนี้มารยาทโดยทั่วไปทุกประเทศก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะอาจจะละเลยไปนิดนึงคือไม่ต่อแถวไปตัดแถวของเขานะคะอย่าห้ามตัดแถวเด็ดขาดนะคะต้องไปต่อแถวของเขาที่เขา ต่อแถวกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นตู้ขบวนไหนก็ตามต้องต่อแถวทั้งหมดนะคะในญี่ปุ่นต้องต่อแถวทั้งหมด ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ไม่มีข้อยกเว้นว่าเออฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องไปได้ก่อนฉันเป็นเด็กฉันต้องได้ก่อนฉันเป็น ผู้สูงอายุต้องได้ก่อนไม่ได้นะคะต้องต่อแถวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ห้ามสูบบุหรี่ในสถานีรถไฟนะคะยกเว้นถ้าเขาระบุไว้ว่าเป็นสถานที่ที่สูบได้นะคะที่เขาระบุไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นจุดสูบบุหรี่อันนั้นก็ก็ก็สูบได้นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปห้ามสูบ นะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆของการใช้ ใช้สถานีแล้วก็แพลตฟอร์มหรือชานชาลานะคะแล้วก็ในส่วนของที่เป็นในตัวรถไฟล่ะมีข้อข้อมารยาทนะข้อควรระวังอะไรบ้างที่ หลายข้อที่คนไทยทำไม่ค่อยได้นะคะก็พยายามพยายามเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะคะเรารู้ว่า สังคมเขาเป็นแบบนั้นเราก็ต้องเคารพกติกาของสังคมส่วนรวมของที่นั่นนะคะถึงแม้ว่าบางเรื่องมันจะดูแบบไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่มันไปห้ามกันแต่ที่นี่เขาห้ามอะค่ะก็ต้องก็ต้องก็ต้องเคารพนะคะ ในรถไฟนะคะ ต้องรอให้คนลงก่อน นะคะ แล้วถึงจะขึ้นไปอย่าขึ้นสวนกันนะคะอย่าแย่งอย่าแย่งขึ้นไปก่อนที่ผู้โดยสารข้างในรถเนี่ยจะลงมานะคะแล้วก็เวลาที่ขึ้นลงก็ขึ้นลงอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วถ้ามีเด็กไปด้วยเนี่ยต้องต้องจูงมือเด็ก นะคะทุกครั้งที่ขึ้นหรือลงรถไฟนะคะเพื่อความปลอดภัย ข้อที่สองคือ ถ้าคุณถ้าคุณสะพายเป้นะคะถ้าคุณสะพายเป้ด้านหลังเวลาที่รถแน่นๆเนี่ย เป็นปกติของเขาที่ จะ ถอดเป้แล้วมาสะพายเป็นด้านหน้าเป็นจิงโจ้แทนนะคะเขาไม่ให้สะพายเป้ไปข้างหลังเพราะว่าเวลาที่ เรา คนเราเนี่ยเวลาที่มีของอยู่ด้านหลังอ่ะเราจะระมัดระวังน้อยกว่า ที่จะของจะอยู่ด้านหน้านะคะของอยู่ด้านหลังบางทีมันไปมันไประรานคนอื่นเขาก็เลยต้องให้เปลี่ยนมาไว้ด้านหน้าแทนแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าเออของของเราเนี่ยมันไปล้ำเอ่อล้ำเขตของคนอื่นหรือเปล่าไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่านะคะเวลาที่เราเดินหลังเราเราไม่ค่อยจะระวังหลังนะคะทำให้มัน มันเอ่อ ไปรบกวนสิทธิของผู้อื่นนะคะ นอกจากนี้ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องปกติเลยก็คือว่าถ้าเรามีสัมภาระเยอะนะคะเราอย่าวางสัมภาระเราให้มันให้มันไปขวางทางเดินสมมุติว่าเราได้ที่นั่งแล้วริมทางเดินนะคะเราต้องเอากระเป๋าของเราเนี่ยไว้ในไว้กับตัวเราอย่าเอากระเป๋าเราไปวางข้างๆข้างๆที่นั่งที่มันจะไปบล็อกทางเดินคนอื่นที่เป็นทางตรงกลางอะนะคะห้ามวางอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นรบกวนสิทธิของคนอื่นนะครับในพื้นที่สาธารณะ แล้วก็อย่าถ้าไม่ใช่รถไฟที่สำหรับการเดินทางไกลๆเนี่ยก็อย่าเอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไปบนรถไฟ นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะการเอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไปเนี่ยเอ่อมัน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 ไม่สะดวกในตัวคุณเองด้วยแล้วก็มันก็ไป ขวางทางคนอื่นเขาด้วยนะคะ ถ้า ถ้าเกิดกระเป๋าแล้วมีกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยเขาก็แนะนำเลยว่าให้ใช้บริการการส่งกระเป๋าแทนนะคะอย่าหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นบนรถไฟในเวลาเร่งด่วนโดยเฉพาะรถไฟในเมืองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเอ่อเขาทำกันที่ญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาก็คือ ใช้เสียงเบาๆนะคะในใน ในรถไฟ จริงๆการคุยการคุยสามารถคุยได้นะคะแต่อย่าคุยเสียงดังนะคะการพูดเสียงดังในรถไฟถือเป็นเรื่องเสียมารยาทอย่างยิ่งเป็นมารยาทยอดแย่ในสังคมญี่ปุ่นเลยนะคะถ้าไปคุยเสียงดังในรถไฟนะแต่ว่าสังคมไทยเราสังเกตดูเราจะเห็นคนคุยเสียงดังมากๆในรถไฟนะคะที่ญี่ปุ่นไม่ทำกันนะคะ ตำรวจไม่จับแต่ว่า เขาจะมองอย่างอย่างตำหนิอย่างสุดฤทธิ์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีการตรวจเกิดมีนายตรวจเดินเนี่ยโดนเตือนได้นะคะถ้าคุยเสียงดัง นอกจากนี้แล้วห้ามคุยโทรศัพท์นะคะ คุยโทรศัพท์ก็ไม่ได้คุยกับคนคุยกับเพื่อนที่ไปด้วยกันก็ก็ไม่ได้นะคะ คุยแบบธุระที่มันจำเป็นนิดหน่อยอย่างเงี้ยโอเคแต่ว่าจะมาคุยคิกคักคิกคักเฮฮาปาร์ตี้อะไรรถไฟอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คุยโทรศัพท์ก็ห้ามคุย นะคะเพราะว่าเวลาคุยคนที่คุยโทรศัพท์โดยมากมักจะคุมสติไม่ค่อยอยู่อะค่ะก็จะเลยเถิดบางทีคุยไปอะไรเรื่อยเฉอยแล้วก็เสียงดังนะคะไม่ค่อยรู้ตัวเองว่าคุยเสียงดัง ยกเว้นแต่ว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นเอ่อรถไฟทางไกลแต่ ก็แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นรถรถไฟทางไกลเนี่ยก็ห้ามคุยในโบกี้ธรรมเอ่อโบกี้โดยสารที่มีคนอยู่เยอะๆต้องไปคุยท้ายโบกี้ที่มีส่วนที่เป็นส่วนพักหรือส่วนหน้าห้องน้ำหรือเป็นส่วนที่เป็นเอ่อเป็นส่วนต่อของระหว่างโบกี้รถไฟอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นที่ที่ปลอดคนหน่อย นะคะ ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าต้อง keep it short คือไม่ใช่ว่าคุยแบบโอ้ปรับทุกสารทุกข์สุขดิบถามนู้นนี้เรื่องยาวอะไรเงี้ยเป็นชั่วโมงเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ต้อง keep it short คือทำให้คุยธุระสั้นๆแล้วก็เสร็จนะคะ นอกจากนี้โทรศัพท์ห้ามเปิดเสียงเอ่อเสียงเรียกเข้าดังๆนะคะ ต้องปิดเป็นระบบเป็นสั่นหรือเป็นเป็นเอ่อเป็นปิดปิดเสียงไปเลยนะคะ เอ่อนอกจากนี้ถ้าใครใช้หูฟังฟังเพลงหรือฟังอะไรก็แล้วแต่คือบรรยากาศมันเงียบมากค่ะในรถไฟของญี่ปุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเสียงที่มันอยู่ในหูฟังเนี่ยมันอาจจะไปดัง คนอื่นได้ยินนะคะไปรบกวนคนอื่นเขาถึงแม้มันจะเป็นเพลงของเรา ที่เราชื่นชอบแล้วก็เราฟังเราก็ว่าเพราะดีเพลินดีเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เพราะกับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหูฟังถ้าจะฟังก็ไม่ใช่ฟังเปิดวอลลุ่มซะหูแตกเลยแล้วก็ แบบเสียงดังลั่นออกมานอกหูฟังเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องฟังเบาๆนะคะ นอกจากนี้อันนี้เป็นมารยาททั่วไปแต่เราก็เห็นสังคมไทยก็ก็เป็นกันก็คือว่า นั่งกินที่อะค่ะ นะคะมาหนึ่งคนนั่งไปหนึ่งครึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือกางขา กางขาเอ่ออ้าขามากกว่าปกตินะคะ อันนี้ไม่ได้อันนี้เสียมารยาทมากต้องหุบสุดฤทธิ์นะคะขาในห้ามกาง นะคะ ร่างกายของตัวเองต้องทำให้มันเล็กๆนะคะให้ฟิตอยู่ในแค่ที่หนึ่งที่นะคะแล้วก็ห้ามอีกเด็ดขาดคือห้ามเอาของมาวางข้างเก้าอี้ข้างๆนะคะห้ามเอาของไปวางเก้าอี้ข้างๆเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนการจองที่หรือการที่แบบเอ่อของเยอะนะของเยอะเราก็ต้องวางให้มันวางให้มันให้อยู่ในขอบเขตที่เรานั่งหนึ่งที่อะค่ะอย่าอย่าลามไปเก้าอี้คนอื่นเขานะคะ นอกจากนี้ถ้า ถ้ามี ลูกเล็กนะคะมีเด็กๆไปด้วยแล้วเด็กๆเนี่ย ขึ้นมายืนบนเก้าอี้นะคะหรือว่าคุกเข่าบนเก้าอี้แล้วถอดรองเท้าเนี่ยแล้วถอดรองเท้าไว้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย ก็ต้องเก็บ เก็บสัมภาระของน้องๆเด็กๆให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้ไปสเปะสปะแล้วก็รบกวนที่อื่นเขานั่งอ่ะนั่งได้ค่ะ นะคะแต่ว่า อย่าอย่าไปรบกวนสิทธิของผู้อื่นอันนี้เป็นเป็นเป็นแนวคิดขั้นพื้นฐานของญี่ปุ่นคือ ที่ ขอบเขตของฉันเธอก็อย่ามายุ่งนะคะเพราะฉะนั้นขอบเขตของคนอื่นเราก็ต้องห้ามยุ่งเหมือนกัน นะคะแล้วก็ ถ้ามีอาการช่วงนี้ก็คงจะไม่แปลกแล้วค่ะสมัยก่อนเราอาจจะคนไทยอาจจะไม่ชินนะคะคือถ้ามีอาการมีมีอาการมีน้ำมูกนะคะเหมือนจะเป็นหวัดให้ใส่แมสนะคะให้ใส่หน้ากากอนามัยทันทีนะคะอันนี้ณปัจจุบันเนี้ยที่มีโควิดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบากสำหรับเราในการใส่หน้ากากแต่สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเป็นหวัดนิดหน่อยเนี่ยเขาใส่หน้ากากเลยเขาใส่เขาใส่แมสกันเลยนะคะจนเราก็เราก็รู้สึกแปลกๆนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เราเริ่มชินแล้วใครไม่ใส่สิแปลกแล้วตอนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งรถไฟในญี่ปุ่นอาอาจจะมีขบวนที่เป็นขบวนท่องเที่ยวและเป็นขบวนที่ทางไกลนะคะปรับที่นั่งได้ปรับเอน ปรับเอนเยอะๆได้หรือถ้าอาจจะเป็นแบบแค่เอนนิดหน่อยเนี่ยก็ได้ก็มีเนี่ยการปรับที่นั่งแบบนั้นเนี่ย ต้อง ต้อง ต้องระลึกอยู่อยู่เสมอว่าเราต้องเกรงใจคนที่ เราไปกินที่เขาข้างหลังนะคะเหมือนเวลาที่ปรับที่นั่งบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่าไอ้ข้างหลังเรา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 ปรับแล้วแล้วมันจะไปรบกวน ผู้โดยสารข้างหลังไหมนะคะอันนี้เราต้องคิดด้วยไม่ใช่นึกอยากจะปรับเราก็ปรับพรวดไปแล้วก็ไปชนอะไรของเขาก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เขา อาจจะเกิดบาดเจ็บหรืออาจจะเกิดได้ได้รับความไม่สะดวกสบายหรือของหรือว่าเครื่องดื่มอะไรเขาหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้กระเป๋ากระเป๋าเขาหล่นลงมาทำนองนั้นก็ก็เป็นการ ต้องรักษามารยาทนิดนึงถ้าเกิดจะปรับเก้าอี้นะคะ ต้องต้องคิดดีๆให้ดูให้ดีค่ะว่าเราจะไปรบกวนคนข้างหลังไหมนะคะต้องต้องอาจจะต้องขอโทษขอโพยหรือบอกเขาล่วงหน้านะคะ แล้วถ้าเราเกิดปรับเก้าอี้แล้วเนี่ยเวลาเราลงเนี่ยเราต้องปรับคืนนะคะไม่ใช่ลุกไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะเราต้องปรับเก้าอี้ให้ให้ให้คืน สถานะเดิมเหมือนเหมือนเครื่องบินนะคะเวลาที่เครื่องบินจะขึ้นจะลงเนี่ยเราต้องปรับเก้าอี้คืนถูกไหมคะเราเอ่อแอร์หรือว่าสจวตเขาจะไม่ให้ไม่ให้เราเราเราเอาเก้าอี้เป็นใน เอนไว้อะนะคะต้องปรับคืนในสถานะที่มันปกตินะคะ ตัวนี้แล้วก็ถ้าถ้า ถ้าเราปิดม่าน นะคะระหว่างทางเราดันปิดม่านไว้เราก็ต้องเปิดม่านคืนด้วยนะคะอันนี้ถือเป็นมารยาทนะคะไม่ได้เป็นน้ำใจนะคะอันนี้คือเป็นเป็น เป็น the must นะคะคือต้องทำต้องทำนะคะถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่จับแต่ว่าต้องทำนะคะเป็นมารยาทนะคะคือถ้าเปิดม่านไว้เราถ้าปิดม่านเราต้องเปิดม่านให้เป็นสภาพเดิมนะคะม่านจะเป็นการปิดเปิดโดยผ้าเป็นผ้าหรืออาจจะปิดเป็นบลายแบบดึงขึ้นดึงลงเราก็ต้องปรับให้เป็นสภาพเดิมที่มันที่มันก่อนที่เราจะไปทำอะไรกับมันนะคะ นอกจากนี้ถ้าเป็นเอ่อเป็น รถไฟในเมืองเนี่ย ห้ามทานอาหารหรือเครื่องดื่มบนรถไฟเด็ดขาดนะคะ เอ่อไม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเครื่องดื่มหรือจะเป็นอาหารที่มันกินง่ายแค่ไหนก็ตามเนี่ยห้าม นะคะยกเว้นแต่ว่าเป็นรถไฟทางไกลอันเนี้ยทานได้นะคะ เอ่อไม่เป็นไร เอ่อพวกรถไฟ Limited Express ที่วิ่งไกลๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น Shinkansen อะไรเงี้ยรับประทานได้นะคะ แล้วก็ แต่ถ้ารับประทานแล้วอย่าทิ้งขยะเอาไว้บนเก้าอี้นะคะต้องเก็บขยะไปทิ้งที่ถังขยะนะคะทุกโบกี้จะมีถังขยะสำหรับตัวรถไฟทางไกลรถไฟที่ท่องเที่ยวนะคะจะมีถังขยะ ให้ทิ้งนะคะก็ไปทิ้งจุดที่ทิ้งถังขยะนะคะอย่าอย่าอย่าทิ้งถังอย่าทิ้งขยะเอาไว้ตรงที่นั่งแล้วเราก็ลงไปโดยที่สบายใจเฉิบนะคะทิ้งภาระไว้ให้คนข้างหลังอันนั้นอันนั้นเป็นมารยาทที่ญี่ปุ่นรับไม่ได้นะคะ โอเคค่ะทั้งหมดนี้เป็น เรื่องราวที่ บางเรื่องก็เป็นมารยาทโดยทั่วไปจริงๆที่เราควรจะทำในเมืองไทยอยู่แล้วแต่บางเรื่อง บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ ขัดแย้งกับกับบ้านเรานิดหน่อยแต่ว่าในเมื่อเราไปเที่ยวสถานที่ของเขาเราก็ต้องเคารพ กฎกติกามารยาทนะคะไม่ใช่เฉพาะกฎกติกาเท่านั้นมารยาทเราก็ต้องเคารพต้องปฏิบัติตามนะคะโปรด โปรดระมัดระวัง กติกาต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะคะอย่าให้เสียชื่อได้ว่ามาจากเมืองไทยนะคะเนื่องจากว่า เข้าใจว่าบางทีเราไปเที่ยวเนาะเราก็สุดฤทธิ์เราก็สนุกสนานนะคะแต่ว่า เราก็ต้องก็ต้องก็ต้อง observe กฎต่างๆที่ ที่ที่เราจะไปด้วยนะคะเพื่อเขาก็จะได้ประทับใจเรานะคะเราก็จะได้ ไม่ไปทำอะไรให้รบกวนสังคมของเขานะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อมูลในครั้งนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆบางเรื่องก็อาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะบางเรื่องก็อาจจะ เป็นเรื่องใหม่ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆที่ได้นำข้อมูลวันนี้มามาฝากทุกท่านกันนะคะชอบไม่ชอบยังไงติชมได้นะคะที่หลังพอดแคสต์นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามที่ผ่านมาในทุก อี พี นะคะวันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ยี่สิบแล้วครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้และสวัสดีค่ะ